ชุดน้ำบ้าอะไรมีรีโมทแยกต่างหาก โอ้โห บ้าไปแล้ว มีจอบอกอุณหภูมิ แล้วก็สามารถ add รูปหมา รูปแมว รูปเมีย รูปเมียน้อย รูปแม่ รูปผัวหลวง ผัวน้อยเข้าไปในจอตัวนี้ได้ เพราะมันมีซอฟต์แวร์ของ Xigmatek อยู่นั่นเอง สวัสดีครับ อยู่ผม BossPC ครับ วันนี้ก็มารีวิวชุดน้ำ Xigmatek ครับ บอกเลยว่าชุดน้ำตัวนี้มันเฟี้ยวจัด ชุดน้ำตัวนี้ราคาเพียง 3,990 บาท Xigmatek Alpha Frozr-O II 240 มม ครับโอเค อันนี้ภายในกล่องนะ ภายในกล่องก็จะมีซับอะไรอย่างนี้นะครับ อยู่ด้านบน แล้วก็อันนี้น่าเป็นคู่มือ ไม่ต้องใส่ใจแล้ว เพราะว่าผมมันเทพอยู่แล้ว เรื่องการประกอบเรื่องอะไร อันนี้ก็เป็นกล่องดำนะครับ กล่องดำที่อยู่ในเครื่องบินไม่ใช่นะครับ พวกขาที่มันรองรับซ็อกเก็ตนั้นซ็อกเก็ตนี้อะไรเงี้ยมีซิลิโคนให้ด้วย ต่อมานะครับ อันนี้เป็นรีโมทกับกล่อง control ชุดน้ำบ้าอะไรมีรีโมทแยกต่างหาก โอ้โห บ้าไปแล้ว เฮ้ย อยากจะบอกว่า คุณไม่ต้องไปใส่พัดลมให้ยุ่งยากเลยนะ เพราะว่าพัดลมมันใส่มายึดมาที่ตัวหม้อน้ำเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัววัสดุกันบ้างนะครับ นี่ที่ผมบอกว่า ชุดน้ำบางยี่ห้อมันจะแยกพัดลมมา แต่นี้คือติดตั้งพัดลมแล้วก็ยิงน็อตมาครบให้เรียบร้อยเลยครับ คุณไม่ต้องไปติดตั้งพัดลมอะไรให้ยุ่งยากเลยแบบนี้เลย แล้วเรามาพูดถึงตัววัสดุกันบ้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มที่หม้อน้ำก่อน หม้อน้ำเป็นอลูมิเนียมครับ ค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรดูแน่นนะดูไม่ใช่ของเกรดแบบกิ๊กก๊อกอะไรเลยนะครับ แล้วก็ตัวสายถักของมันหรือว่าสายน้ำน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยก็เป็นแบบสายยางธรรมดานะครับ เป็นสายยางธรรมดา เป็นสายถักทั่วๆไปแหละ ทีนี้มันก็ต้องดูกันในระยะยาวนะครับ ว่าจะมีกรอบมีอะไรไหมตรงนี้ผมก็ยังพูดไม่ได้นะ ผมไม่อวยอยู่แล้วนะครับ วัสดุมันเป็นอลูมิเนียมแล้วก็ไม่กิ๊กก๊อกแน่นอน ปั๊มน้ำตรงนี้ อันนี้คือตัวปั๊มน้ำเป็นจอ LCD นะครับ บอกอุณหภูมิบอกอะไรทุกอย่างนะครับ แผ่นทองแดงตรงนี้ก็เป็นแผ่นใหญ่แผ่นเรียบพอสมควรนะครับ มาดูในเรื่องของรอบปั๊มน้ำกับรอบพัดลมครับซ็อกเก็ตที่รองรับนะครับเขาเคลมว่ามีซ็อกเก็ต 1700 ซ็อกเก็ต 1200 115X ทุกตัวนะครับ 1366 2011 2066 AM5 AM4 AM3 นะครับที่รองรับทั้งหมดตามนี้นะ ปั๊มน้ำเขาเคลมมาว่า 2,500 RPM บวกลบ 10% ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็รอบพัดลมนะครับ 800 ถึง 1,800 รอบนั่นเองตามนี้นะครับจุดเด่นของมันคือจอ LCD ตัวนี้ จอ LCD ตัวนี้คุณจะเห็นว่ามันบอกอุณหภูมิ แล้วก็บอกการใช้ทรัพยากร CPU ว่าตอนนี้ CPU เนี่ยกินอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อุณหภูมิกี่องศา อุณหภูมิของตัว CPU อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์เด่นๆที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งมันมีรีโมทมาให้ รีโมทก็คอยปรับไฟปรับอะไรเนี่ยแล้วก็มีลูกเล่นของตัวจอบอกอุณหภูมิ แล้วก็จอ LCD สามารถ add รูปภาพเข้ามาได้อะไรเงี้ย ทีนี้มาดูฟีเจอร์ของแอปพลิเคชัน Xigmatek กันบ้าง เดี๋ยวนี้ Xigmatek เขาพัฒนาไปไกลนะครับ เนี่ยฟีเจอร์เด่นๆของมันถ้าคุณเข้าแอปมาคุณก็จะเจอหน้าอย่างนี้เลย อันแรกเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนธีมได้นะครับ เปลี่ยนธีมก็คือว่าคุณสามารถเอารูปอะไรมาขึ้นก็ได้อะสมมุติว่าผมเอาโลโก้ BossPC มาขึ้นเดี๋ยวให้ดูนะ อ่ะเป็นหน้าผมก็แล้วกันกด run ไปตรงนี้อ่ะ footage ขึ้นมาฮะเห็นไหมฮะที่หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นรูปตัวผมเองพร้อมกับบอกค่าสถานะ CPU นะครับแล้วก็ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการใช้งานจริงกันบ้าง อันนี้ผม test กับตัว i3 12100F ระหว่าง sink เดิมเวลาเราเล่นเกม PUBG อ่ะสมมุติว่าเป็น PUBG ก็แล้วกันนะครับ PUBG อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้คือ sink เดิมนะอุณหภูมิก็ตามที่ทุกคนได้เห็นเลย อ่ะโอเค เราจะเห็นว่า sink เดิมของ CPU i3 12100F เนี่ยสำหรับ PUBG เนี่ยทำไปที่เฉลี่ยโดยประมาณสัก 70 กว่าองศานั่นเอง ทีนี้เรามาดูชุดน้ำตัวนี้กัน และ CPU อย่างเย็นนะแต่นี้คือชุดน้ำเข้าไปที่ประมาณหายไปเกือบครึ่งอ่ะ 40 กว่าองศาแค่นั้นเองครับอ่ะโอเคเป็นไงบ้างนะครับสำหรับชุดน้ำ Xigmatek ตัว Alpha Frost 2 240 มม นะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันผมมองว่าฟีเจอร์ของมันค่อนข้างที่จะเด่นมากๆ สู้แบรนด์ดังๆ ได้เลย ผมไม่บอกแล้วกันนะว่าแบรนด์อะไรอ่ะโอเค ก็ฝากชุดน้ำ Xigmatek ไว้ด้วย สามารถมีจัดจำหน่ายแล้วที่ BossPC ครับแล้วก็ติดตั้งพร้อมประกอบอะไรเรียบร้อยอยู่ที่ 3,990 บาทเท่านั้น ถ้าซื้อแยกก็ตัวละ 4,290 บาทตามนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ชุดน้ำดีๆ แล้วก็คอมดีๆ ที่ BossPC นั่นเองครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ